ก็ไม่เคยรู้มันเป็นเมื่อไหร ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่รู้ประมาณว่าดี ยิ่งกับอากาศไม่เคยพอปะติดปะต่อกันไม่ทันควบคุมไม่ไหว อย่างนี้ทุกที่ไป ไม่ใช่กับใคร แค่ตอนที่มาใกล้ๆเธอ อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอย
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหววันมันไม่เหมือนเคยกับความฝัน
วันนี้นะคะดีก็อยากจะมา ร่วมเชิญชวนทุกคนเลยนะคะไปร่วมในงาน Happy Birthday Dee The Star nine sixteenth years Anniversary นะคะ
ฝัน
ก็ในวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะคะ
ฉันชอบมันจัง
ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ
เลย อยากหายใจ
ก็อยากจะร่วมเชิญชวนทุกคนเนี่ยนะคะ มาทำบุญกันค่ะ
ใกล้ๆเธออยากมีหน้าเธอคอยกวนจิต
เราเนี่ยจะไปกันที่ บ้านราชาวดีหญิงนะคะ
ใจ
ที่ปากเกร็ดนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสถานสงเคราะห์สัตว์นะคะ ก็
ไม่เคยได้ถามเธอคิดเช่นไร
จะเป็นแบบ สุนัขพิการสุนัขป่วยหรือแบบที่โดนเจ้าของทิ้งนะคะก็เราก็จะนำเงินเนี่ยนะคะ
รู้สึกอะไรอย่างนี้
ไปมอบให้เขานะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญเนี่ยนะคะ
ใกล้กันที่ไรมันรัก
ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ทั้งคนที่มาแล้วก็คนที่ไม่สามารถมาได้ด้วยนะคะก็ติดตามรายละเอียดได้เลยนะคะทางข้างล่างนี้นะคะก็
อากาศไม่เคยพอ ต่อคำไม่ทัน ควบคุม
อยากให้ทุกคนนะคะได้มาเจอกันเนาะมา
ไม่ไหว
exclusive กันแบบสุดๆเลยนะคะครั้งนี้ก็มีโชว์พิเศษด้วยยังไงก็
อย่างนี้ทุกทีไป
อยากจะให้ทุกคนนะคะ
ไม่ใช่กับใคร
มาร่วมเจอกันในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าโอกาสเนี่ยหายากมากๆเลยนะคะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันเลยนะคะ
ตอนที่มาใกล้ๆเธอ
บ๊ายบาย
อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยไม่ไหว